ชาวเน็ตฟันธงคู่นี้เลิกแล้วชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังฝ่ายชายพูดแบบนี้ แม้จะมีข่าวลือหนาหูว่าเลิกกันแล้วสำหรับคู่รักเพิ่งเปิดตัวแน็กชาลีไตรรัตน์และเก๋ไก๋ สไลเดอร์ต่างฝ่ายต่างออกมาพูดชวนแปลกใจแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันว่าเลิกแล้ว ล่าสุดหนุ่มแน็กได้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับแต่มีบางช่วงบางตอนเผยถึงชีวิตของเขาเอง จนชาวเน็ตแคปออกมาพูดว่าผมก็รอบนี้จะกลับไปเป็นตัวของตัวเองจริงๆครับ รอบนี้จะกลับเป็นตัวของตัวเองนะอยู่กับแม่อยู่กับหมาแมวเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด จริงๆก็เป็นตัวของตัวเองแบบผมเนี่ยแหละครับทุกอย่างก็มีความสุขหมด งานนี้แฟนคลับบางคนก็บอกว่าพูดแบบนี้เลิกแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้างก็บอกอาจจะแค่งอนกันต้องใช้เวลาง้อ บ้างก็บอกอะไรที่หนุ่มแน็กมีความสุขก็อยากให้ทำพร้อม support ตลอดไป